ก็สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูนิสสันฟรอนเทียร์นะเป็นกระบะหัวเดียวนะ นะครับ ก็รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่อำเภอหล่มเก่านะนะ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ ก่อนจะไปดูรถนะ อยู่ข้างหลังผมนะ ให้กด ติดตามกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยสักหนึ่งครั้งแบบนี้นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหารถสวยๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันทุกวันนะ ก็เราจะจะมาเจอกันทุกวันแบบเนี้ย เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็จะมาเจอกันทุกวันนะ ไม่มีวันหยุดนะครับนะ โอเคป่ะ เพื่อไม่เสียเวลา ไปดูรถกันเลยดีกว่าเนาะไปขอกลับกล้องก่อนเนาะ ก็นี่นะครับเป็นกระบะนิสสันฟรอนเทียร์หัวเดียวนะนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆนะนะครับเนี่ย กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับนี่ครับเล่มทะเบียนอยู่นี่แล้วนะ คู่มือการจดทะเบียนนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นป้ายบพสามเจ็ดเจ็ดห้านะจังหวัดเพชรบูรณ์นะอ่าเดี๋ยวดู คู่มือนะครับนี่ก็คือวันจดทะเบียนนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาสองห้าสี่เจ็ดนะอ่าครับอันนี้ เป็นเครื่อง ดีเซลนะคันนี้นะอ่าครับสีเทานะ อืมภาษีสองห้าหกสี่นะ อ่าภาษีสองห้าหกสี่นะครับ อืม ก็รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์เอกสารพร้อมโอนนะคันนี้นะ อืมนะครับนี่นะ อ่า สภาพภายนอกก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆคันก่อนนะแต่สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะนะครับสีไม่ค่อยสวยนะนะเนี่ยครับ อืมครับกระจกดีไม่แตกไม่ร้าวครับ เนี่ยกระบะไม่ผุนะอ่า อ่านี่ครับ จะดูตามคัสซี นี่ครับคัสซีนะ อืม ยางดีครับ เออแต่สีไม่ค่อยสวยนะ ครับเนี่ยนะ ป้ายบพสามเจ็ดเจ็ดห้าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มีกันชนหลังด้วยครับมียางอะไหล่หนึ่งเส้นนะ อ่า ภายนอกก็จะประมาณนี้แต่สีไม่ค่อยสวยนะครับ สี มีรอยช้ำบ้างนะเพราะใช้งาน อ่ะนี่ครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะ อ่าภายนอกก็จะประมาณนี้ นะ แต่สีไม่ค่อยสวยข้างหน้าเนี่ยจะมีรอยช้ำมาบ้างนะครับนี่นะ นะครับ สีข้างหน้าไม่สวยนะฝากระโปรงไม่สวยนะครับ อืม ภายนอกก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูภายในสักหน่อยเนาะจะลองทดลองขับดูด้วย นี่นะ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับกระเบาะเบาะก็ ร่องรอยนะครับฉีกขาดหน่อยนะครับ อ่า ไปเดี๋ยวไปลองนั่งขับกัน ไปก็อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะ อ่าเลขไมล์นะก็เดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ อืมสตาร์ทติดง่ายครับสตาร์ททีเดียวติดเลยนะ อ่าแล้วก็ แอร์เย็นนะคันนี้แอร์มาเลย แอร์เย็นฉ่ำเลยเครื่องเสียงมีด้วย อ่า โอ้แอร์เย็นมากคันนี้นะครับพวงมาลัย power นะ นะครับอืมภายในดีนะ ภายในตามคอนโซลต่างๆที่ดีเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานมากนะกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะ อืมครับเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เบรกมือใช้ได้นะเบรกมือก็ใช้ได้นะอืม ก็โอเคแอร์เย็นนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวไปลองเข้าเกียร์ นะครับ อ่า โอ้เครื่องดี นะครับไม่มีสะดุดเลย อ่าเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยเนาะ ไป ก็นี่ครับเครื่องยนต์นะจะมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะครับนี่นะ อ่า ที ดี สองเจ็ดนะนี่นะครับอ่า สมอน้ำ อืมครับ น้ำ อืมเครื่องดี อ่า อ่าเครื่องดีครับ เดินเบาไม่สะดุดเลยนะคันนี้อ่า อืม ก็ โอเคครับเครื่องดีนะครับอืม ไม่สะดุดไม่มีปัญหาเลยอ่า สำหรับนิสสันฟรอนเทียร์คันนี้นะกระบะหัวเดี่ยวนะรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะเจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ เก้าหมื่น บาท เก้าหมื่น บาทนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะ อ่าก็เดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถเขาไว้เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันอื่นก่อนนะครับก็จะมีพวก Big M นะ เอ็ม หัวเดี่ยวกับ Big M Cab นะ อ่าก็ อยากจะดูคันไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอเดี๋ยวผมจะมาถ่ายรีวิวให้เนาะ โอเควันนี้ก็จะประมาณนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ